สวัสดี เอฟ ซี ครับในคลิปนี้ก็จะพามาเปลี่ยนครับซีลก้านวาล์วนะครับ โดยคลิปก่อนหน้านั้นผมได้ทำการ สอนวิธีการถอดสปริงวาล์วถอดเล็บแม่อะไรออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ ซีลวาล์วแล้วนะครับเนี่ยซีลก้านวาล์ว เดี๋ยวผมจะทำการเอาตัวใหม่นะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นซีลตัวใหม่ก็ผมซื้อประเก็นชุดมานะแล้วก็มันแถมมาให้นะครับ ก็จะเอาตัวใหม่นี่ใส่ไปนะ ก็หาครีมนะครับ อ่าคีบออกของเก่าออกได้เลยนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับเนี่ย ของเก่าถ้าเรา ใช้เป็นนานหรือว่าเราล้างเครื่องเงี้ยเราไม่ได้ถอดออกมันก็จะโดนน้ำมันนะครับเบนซีนแล้วมันจะแข็งตัวนะครับให้ทำการเปลี่ยนใหม่ครับทุกๆครั้งที่รื้อ เครื่องยนต์ออกมาแล้วอะจุดเนี้ยก็ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับมัน ไม่ได้ยากนะครับค่อยๆเอาครีมนะครับไปแหลมนะครับ บีบออกมานะครับ ประมาณนี้ บีบมันจะเสียช่างมันนะครับ ผมจะใช้นะครับจาระบีนะครับเนี่ย จาระบีที่ ติดปลายไขควงนะผมจะใช้จาระบีนะครับในการหล่อลื่นนิดหน่อย แต้มจาระบีนะครับ นิดหน่อยให้มันหล่อลื่นหน่อยแล้วก็ เสียบเข้าไป ดูเดิมนะครับอ่าฝั่งนี้ลงนะ อ่าฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ไงขึ้น ประมาณนี้ อ่ามันก็จะยัดง่ายนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ อ่าจาระบีเนี่ย นิดนึงแต้มกับไขควงปลายไขควงนิดเดียวนะครับ แล้วก็ มาทาในนี้ ทาในปลอกข้างในนี้นิดนึง ต้องทาเยอะนะครับทานิดเดียว ทาเสร็จแล้วก็ ใช้นิ้วกดลงไปครับมันง่ายครับมันไม่แข็งนะครับเนี่ย เนี่ยค่อยๆยัดลงไปฮะ แบบนี้ก็คือจบนะครับเปลี่ยนซีลก้านวาล์ว รถที่ รื้อเสื้อหรือฝาสูบออกมานะครับ ในการโอเวอร์ฮอลเครื่องการคว้านลูกสูบอะไรต่างๆให้เพื่อนๆเปิดฝาสูบเช็คด้วยนะ บางทีก็ บางทีอะสำหรับคนที่คว้านมานะครับ คว้านมาเสร็จแล้วก็ประกอบเลยนะครับไม่ได้เช็คฝาสูบอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงที่จะได้รื้องานมาสองรอบทำรอบเดียวไม่จบต้องทำสองรอบนะครับหรือเช็คทั้งข้างล่างข้างบนนะนี่คือเนี่ย ผมทำความสะอาดหมดแล้วเนี่ย สวยงามพร้อมที่จะประกอบแล้ว ต่อไปก็ คลิปหน้าดีกว่ามั้งก็ประกอบอะไร ต่างๆในชุดฝาสูบเนี่ย อันนี้ก็สวยงามนะครับ ซีลก้านวาล์วสองตัวอ่าจบไปแล้วเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ